โอเคทุกคนคือวันนี้เนี่ยผมทำการมารีวิวกิจกรรมที่มีชื่อว่าเติมเงินสะสมถาวรครับทุกคนผมทำการมารีวิวกิจกรรมที่ต้องใช้เงินทั้งหมดเลยนะทุกคนเอาง่ายๆคือผมทำการมาเป็นไกด์แนวทางให้ทุกคนฮะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยเราควรซื้อหรือเปล่าและมันคุ้มไหมที่เราทำการเติมซื้อมันนะโอเคทุกคนประมาณนี้นะงั้นเราไปเริ่มรีวิวกิจกรรมเลยดีกว่าทุกคนไปและก่อนรับชมเนี่ยขอฝากทุกคนเนี่ยช่วยกันกดไลค์กดติดตามช่อง JetZeroOMG นะฮะทุกคนโอเคไปเลยนะฮะโอ้ my god เลยไงมาที่กิจกรรมแรกทุกคนกิจกรรมแรกชื่อว่าเติมเงินสะสมถาวรหนึ่งนะซึ่งระยะเวลากิจกรรมเนี่ยคือสี่ปีอะทุกคนก็หนึ่งปีเนี่ยเรามีทั้งหมดสามร้อยหกสิบห้าวันใช่ไหมล่ะก็คูณไปเลยทุกคนสี่ปีนะประมาณนั้นฮะซึ่งกิจกรรมแรกเนี่ยคือเราทำการใช้ point ทุกคน point คือตัว P ตรงนี้ทุกคนตัวที่ผมมี หนึ่งแสนสี่หมื่นนะซึ่ง point เนี่ยได้รับจากการเติมเงินฮะทุกคนซึ่งเติมเงินเนี่ยอยู่ตรงนี้นะทุกคนเราสามารถเติมเงินตรงนี้ได้ผ่านแอปธนาคารได้ฮะถ้าเกิดว่าเราเติมเงินตอนมีโปรโมชั่นคูณสี่สิบเนี่ยห้าสิบบาทเนี่ยเราได้ สองพัน point ฮะทุกคนถือว่าเยอะมากนะ สองพัน point และ สองพัน point เนี่ยสามารถนำไปซื้อของได้หลายอย่างนะทุกคนซึ่งเติมเงินสะสมถาวรเนี่ยจำการใช้สามร้อย point ขึ้นไปตามจำนวนครั้งเช่นใช้สามร้อย point ขึ้นไปหนึ่งครั้งแล้วได้รับเงินมา หนึ่งแสนนะเพชรสองร้อยน้ำเบอร์รี่ยี่สิบเมนโตสุลูยี่สิบนะใช้สามร้อย point ปุ๊บเท่ากับหนึ่งครั้งนะทุกคนนี่คือใช้สิบครั้งเนี่ยคือจะได้นี้เลยฮะเราได้รับเงิน สามแสน เพชรห้าร้อยตั๋วแดงหนึ่งร้อยหกสิบเศษชิ้นส่วนอัพดาวโปเกมอนในตำนานยี่สิบเศษอเนกประสงค์ทั่วไปคือหนึ่งร้อยนะและเกิดว่าเราใช้สามร้อย point สี่สิบครั้งขึ้นไปเนี่ยได้ประกอบโปรไฟล์เซคอมฮะทุกคนเอามาประดับหล่อเท่ได้เลยไงพอเรามีกรอบโปรไฟล์เซคอมเนี่ยคนอื่นก็จะรู้ว่าเฮ้ยไอ้นี่มันเติมมานี่หว่าโคตรเท่เลยว่ะอะไรอย่างงี้เออประมาณนี้เลยฮะทุกคนก็หล่อเท่ไปอีกแบบนะและถ้าเกิดว่าเราใช้สามร้อย point เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบครั้งขึ้นไปเราจะได้เมกาบาชาโมมาทุกคนระดับ S บวกนะเศษแดงห้าร้อยเศษโปเกมอนในตำนานสองร้อยเศษอเนกประสงค์ทั่วไป หนึ่งพัน เลยนะและถ้าเกิดว่าเราใช้สามร้อย point หนึ่งร้อยแปดสิบครั้งเนี่ยก็ได้เมกามีทูวายมาทุกคน ก็หีบเลือดรูสีแดงนะอันนี้คือสำคัญมากส่วนชิปเนี่ยก็สำคัญฮะทุกคนเอาไว้เพิ่มพลังในทีมนะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะทุกคนอันนี้เรามาดูที่เติมเงินสะสมถาวรสองนะถ้าเกิดว่าเราใช้สามร้อย point ขึ้นไปจำนวนเก้าสิบครั้งเนี่ยเราได้เพชรมาหนึ่งแสนฮะทุกคนนี่แต้มพรสวรรค์หกสิบนะ Master Ball ยี่สิบลูกซึ่งหนึ่งลูกเนี่ยสามารถแลกได้สี่สิบเศษฮะซึ่งยี่สิบลูกเนี่ยได้ประมาณแปดร้อยเศษเลยฮะทุกคนถือว่าเยอะมากนะทำการแลกให้ดูแล้วกันนะยี่สิบลูกเนี่ย ไปแล้วคนยี่สิบลูกสิบลูกเนี่ยได้เท่าไหร่เอ่ยนี่ฮะทุกคนแปดร้อยเศษจริงด้วยนะโอเคประมาณนี้ฮะทุกคนแปดร้อยเศษนะและถ้าเกิดว่าเราใช้สามร้อย point เนี่ยจำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบครั้งเนี่ยเราจะได้ Master Ball คือแปดสิบลูกฮะทุกคนซึ่งเราจะได้เศษแดงเนี่ยทั้งหมด สามพันสองร้อย เศษเลยนะถือว่าโคตรเยอะอะทุกคนผมบอกเลยนะคือแบบสบายอ่ะและคือได้ สามพันสองร้อย เศษไม่พอนะบวกเศษแดงที่เราได้รับคืออีก สองพัน อ่ะรวมเป็น ห้าพันสองร้อย เศษทุกคนถือว่าโคตรเยอะนะผมบอกเลยแล้วก็เศษชิ้นส่วนอัพดาวก็ในตำนานเนี่ยคือหกร้อยอันนะผมได้มาแล้วครับทุกคนและสิ่งที่ผมอยากได้ที่สุดคือตำนานดาบเริ่มต้นครับทุกคนอันนี้คือผมไม่พลาดแน่นอนนะรอบการใช้สามร้อย point ขึ้นไปจำนวนสามร้อยยี่สิบครั้งฮะกิจกรรมถาวรทั้งหมดเนี่ยคือมันรวมกันหมดเลยฮะทุกคนใช้จำนวนครั้งเท่าไหร่ก็คือได้รางวัลเท่ากันหมดเลยนะเรื่องเงินสะสมถาวรสามฮะทุกคนซึ่งอันนี้คือผมยังไม่ได้สักอันเลยนะ โอเคฮะก็คือว่าเราใช้สามร้อย point จำนวนสามร้อยครั้งเนี่ยก็ได้เพชรหนึ่งล้านเลยฮะทุกคนฟังไม่ผิดนะหนึ่งล้านเพชรฮะทุกคนคือแบบสบายทุกคนแบบตัวละครไหนมาคือสุ่มได้หมดเลยนะคือหนึ่งล้านเนี่ยคือโคตรเยอะนะผมบอกเลยแน่นอนทุกคนผมไม่พลาดแน่นอนนะประมาณนี้แล้วก็น้ำเบอร์รี่ห้าร้อยอันเมโตสุดหรูคืออีกห้าร้อยนะซึ่งสิ่งที่ผมสนใจคือแชมเปี้ยนปิกาจูทุกคนตัวละครนี้ผมโคตรอยากเห็นนะไม่แน่ใจว่าผมจะมีโอกาสได้จับหรือเปล่านะใช้สามร้อย point ขึ้นไปจำนวน หนึ่งพันสองร้อย ครั้งนะไม่แน่ใจเหมือนกันว่า หนึ่งแสนสี่พัน point อย่างผมเนี่ยจะพอหรือเปล่านะแต่ต้องรอไปดูอีกทีแล้วกันและที่สำคัญคือมันได้ Master Ball ไงผมชอบตรงนี้แหละคือผมชอบสีแดงที่สุดแล้วฮะทุกคนสีแดงคือแบบ love เลยอ่ะผม love มากนะสีแดงเมตาสองพันอันนะฮะทุกคนเศษอัพดาวมาในตำนานนะ หนึ่งพัน เศษโคตรเยอะนะแจกของโคตรเยอะเลยไงคุ้มด้วยมาที่เติมเงินสะสมถาวรสี่ฮะซึ่งอันนี้คือกิจกรรมที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะทุกคนเจ็ดสามร้อยขึ้นไปจำนวนห้าสิบครั้งเนี่ยได้เพชรมาสองแสนเลยนะสองแสนคือไม่ใช่น้อยนะทุกคนผมบอกเลยผมสามารถไปสุ่มหามาเชโดได้ประมาณ สี่ถึงห้า รอบอะผมบอกเลยนะสบายเลยอะนี่นะเบอร์รี่คือหนึ่งร้อยเป็นตัวสุดหรูคือหนึ่งร้อยฮะซึ่งรางวัลที่น่าสนใจคือใช้สามร้อย point ขึ้นไปจำนวน สองพันห้าร้อย ครั้งนะคือได้ Master Ball คือห้าสิบไงแล้วก็คือเศษอเนกประสงค์คือแปดร้อยเศษชิ้นส่วนในตำนานเนี่ยคือสามร้อยฮะและถ้าเกิดว่าเราใช้สามร้อย point ขึ้นไปจำนวน ห้าพัน ครั้งเนี่ยเราจะได้ Master Ball หนึ่งร้อยลูกได้โคจิโร่ฮาโลวีฮะทุกคนซึ่งผมโคตรอยากได้เลยไงคือมันหล่อเท่อะแล้วก็เศษแดงอีก หนึ่งพันห้าร้อย นะแล้วเศษชิ้นส่วนไว้ในตำนานเนี่ยคือหกร้อยฮะแล้วก็สามารถนำตั๋วเนี่ยมาแลกอาวุธในตำนานได้ทุกคนซึ่งตั๋วเนี่ยจะอยู่ในที่แค่สุดคูมาทุกคนตรงนี้นะจะมีสี่เหลี่ยมตรงนี้ฮะเข้ามาเลยอันนี้จะมีอวตารขายนะคนซึ่งอวตารเนี่ยไม่ใช่ซื้อมาเพื่อความเท่อย่างเดียวนะจะมี stat บอกด้วยนะทุกคนแล้วก็จะมีแพ็คอาวุธในตำนานขายทุกคนคือสุ่มหนึ่งครั้งเนี่ยมีโอกาสได้อาวุธตำนานทุกคนแล้วเพชรอีกแปดพันนะแล้วก็ตั๋วการตีแบบตำนานคือหนึ่งอันซึ่งตั๋วที่ผมบอกเนี่ยสามารถซื้อได้ที่นี่เลยนะทุกคนนี่เลยนะ เมื่อเราซื้อครบจำนวนสิบห้าใบเนี่ยก็สามารถเอาไปแลกเทพได้นี่ทุกคนถ้าเกิดว่าเราซื้อครบสิบห้าใบเนี่ยก็สามารถเอาไปแลกเทพได้ทุกคนนี่เลยนะมีเทพหลายตัวเลยอ่ามีมาเชโดนะฮะทุกคนนี่มีเซเนอัสด้วยฮะอ่าหล่อเท่จริงด้วยนี่จะมีเฮ้ยมีนี่ด้วยเหรอเมกาชาริซาร์เอ๊ะแล้วก็มีกาเซอร์ไนท์ด้วยนะทุกคนแหมไม่ควรพลาดเอ้ยดูคาริโอไอ้ยะ วันนี้ผมต้องจัดแล้วอ่ะโอเคประมาณนี้ทุกคนมีตัวละครหลายตัวเลยนะแล้วก็จะมีกรอบโปรไฟล์ขายทุกคนตอนนี้นะซึ่งอันนี้คือจะเป็นกล่องสุ่มระดับ เอส เอส ฮะทุกคนนี่คือกล่องสุ่มของไวท์คิเรียมนะทุกคนสามารถสุ่มหาได้นะโชว์สักครั้งแล้วกันนะอืมปลาสี่พัน point ไหนขอดูหน่อยสิไม่ใช่ว่าฟุกได้เลยนะ จับไปเลยหนึ่งสองไป ได้เชมินฮะทุกคนผมมีแล้วดิตัวเนี้ยไม่เป็นไรฮะนี่ทุกคนหลังจากที่เราซื้อเนี่ยเราก็สามารถรับของรางวัลได้นะนี่เลยรับของรางวัลมาเลยนี่ฮะทุกคนโอเพสองแสนโอสามแสน <laughs> โอเคถือว่าดีซึ่งเติมเงินสะสมถาวรสี่เนี่ยเพิ่งเข้ามาใหม่นะทุกคนเพียงแค่ทุกคนใช้สามร้อย point เนี่ยจำนวนห้าสิบครั้งเนี่ยก็ได้สองแสนเพชรแล้วทุกคนประมาณนี้ฮะเอออีกอย่างหนึ่งคือทุกคนสามารถมาซื้อพาร์ทได้นะทุกคนผมมองว่าพาร์ทในครั้งนี้เนี่ยถือว่าคุ้มมากนะ นี่ทุกคนได้เมตามอนมาละ นี่ได้ของมาเยอะเลย ซึ่ง pass ในครั้งนี้เนี่ยก็สามารถใช้เพจซื้อได้นะ สามารถใช้ point ซื้อได้ทุกคน อี เอ พี นะ ผมจำไม่ได้นะว่าตอนที่ผมซื้อพาครั้งแรกเนี่ยราคาเท่าไหร่นะ ผมจำไม่ได้เหมือนกัน แต่คือมันก็คุ้มนะ เพราะว่ามีกล่องสุ่มระดับ S บวก วี สาม เนี่ย แล้วก็กล่องสุ่มอาวุธ tier สองฮะทุกคน วี สอง ถือว่าใช้ได้ครับ แล้วก็จะมีกล่องสุ่ม S บวก วี สี่ นะทุกคน อันนี้นะ ไม่ควรพลาด เวลาจะสิ้นสุดลงคือวันที่ ห้า พฤษภาคมทุกคน ประมาณนี้ทุกคน ซึ่งเกมนี้ชื่อว่าเกม ThaiMon ครับทุกคนใครอยากดาวน์โหลดเกมเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ฮะทุกคน หรือว่าใต้คำอธิบายผมได้เลยฮะทุกคนงั้นวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน see you again เจอกันใหม่นะฮะบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายฮะ เกมนี้แจกของเยอะทุกคน ทั้งสายเติมสายฟรีอยู่ได้หมดเลยนะ